สี่
โซ่อีกแล้วเฮ้ยโซ่
ห้า
ห้า
หก
เออใช่เรื่องล้อไปที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมุดอย่าเพิ่งออกไปมุด
นี่กูรักคิดสบายเลยเพื่อน
ดูอิลิเคียนล่างเนี่ย
ว่าแล้ว
หนึ่ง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 ล่างหนึ่ง
ว่าแล้วมึงก็เอาเลย
แม็กมัด บนระวังแม็กมัดนะ
อืม เราเดิน first blood มาที่นี่ อายเลยนะ
แย่เลยอ่ะอายเลยอ่ะ
ไม่กลัวเว้ย อะไรมึงอะไรมึง
มึงจะขู่เฮียนักหนาวะ
แพ้ป่ะ
แหมยิงช้าเลยเกมนี้ ไม่ได้ลาคลิปเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้
โอ้ ทีนี้เราก็ไม่ต้องโดน
โอ้
first blood แล้วมด
อีกแล้วอ่ะ
ได้เวลาตายของเราละ
โอเค ได้เวลาตายพวกมึงแล้ว ได้เฟิร์สแล้ว เฉยเฉยเฉย
มึงกระโดดหลอกกู
โอ้ไม่ได้น่ะ
แพ้ทำไม
มีคนหวานให้เกมนี้ก็ชนะแล้ว
นี่ นี่ อ่อนวะน้อง
บอกไผ่เฮีย
ฮะอะไรฮะ
อ่อนวะน้อง
กูไอทีน้ำลายเต็มหน้าจอเนี่ยไอ้เฮีย
อ่อนวะน้อง
โอ้โหกลางมาสองเลยว่ะอิเล็กทริก
โอ้โห
มาละมาทำอะไรไม่ได้มาเพื่อ
เกิดใหม่ปะ
อะไรวะอะไรวะ
โยอาจเนี่ยโย
วะ
ถามพวกพี่
อ่อนกว่าน้อง
ถามพวกพี่
ฮะ
น้อง ฝึกใหม่น้อง
ถามพี่อะไอ้ถามพวกครับ
อะไรมูดอะไรจะได้คลิปแข่งวะ
ปะครับ
เลยปะ
แทงได้ปะเนี่ย
อืม
ได้หมด
ถ้าหมดก็เล่นดิ
อุ้ยไม่ทัน
เฮ้ยพวกมึงโหดจังวะ
เพื่อนเพื่อน ไม่ทันอะไรมึงอะได้
สี่ศูนย์นะสี่ศูนย์นะ
อ้าวได้เหรอ
สี่ศูนย์นะ
ไม่รู้เลยเนี่ย
ซ้ายระวังระวังซ้ายระวังซ้าย
คิวจะลืมอ่ะ คิวเยอะจัด
ศูนย์นะ
คิวเยอะจัดเฮ้ย
คิวเยอะจัด
เหี้ยแล้วคิวไปแล้ว
แม็กมาร์ดีเผื่อ
เฮ้ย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 
ไม่คิวจะลืม
โอ้ ตันทั้งคู่โอ้ย
เออ
คิวจนลืมอะ
อะไรพวกมึงวะอะไรพวกมึงวะ
โดนคิวจนลืม
แจกแค่พวกนี้ ทุกเกมเลย
เออ
นี่ดูดูดู
ทำไมเหรอ
ดูเลนอื่นเป็น
แพ้ล่าง
มึงเดินไปตอนไหนวะ
ตัวอย่างถูก บอกว่า
ไอ้ลอยบ้าน
เนี่ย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 
นี่ใครเนี่ย คูเปอร์นินจา โอริ
อัดเต็มครับ
เล่นแม่งเลย เล่นไปได้แล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้
โอ้ อ้าว
อ่ะ
นัวโยมาเมื่อกี้
เนี่ย
ยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
มุดมึงไม่น่ารีบเลยว่ะ
อ๋อที่เสียกูผิดอีกแล้ว
มึงกับกูตายเลยเห็นไหม
นิดเดียวโย
เราต้องตายด้วยกันอยู่แล้วไม่รู้เหรอ
โอ้ยี่สิบวิ นั่งรอไป
ไปไหนแล้ว
อือหือ
ลอยลอยกระทง
กลับบ้านแล้วนะ
ไปลอง
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง ฮิ
ปีนี้
ฮิฮิฮิเฮียอลินกลับอลินเดินกลับ
ผมมาแล้วอลิน เอ้ย
เปิดไฟเป็นดอน
อลิน
สวัสดีครับ
ตันดังเคนดิ
มึงเอาใครกันแน่วะเนี่ย
ดังเคนไง
เอาหนีกูทำไม
ใครจะเอาเยซี่เจียนนะ
เร็ว
มึงก็น้ำเขียวในดิแท้งมันยืนอยู่ตั้งนานแล้ว
เออ
Lightning Speed
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปไหนแล้ววะ
ไหน
เอาคลิปก็ได้เว้ยเฮียรวยไปตั้งเยอะ มันถึงแล้วจัดเลย
อืม อืม
อยู่เอามึงตามไม่โดนอะ
เออ
ขอกำลังเสริมหน่อยแทงมาหากูดิ
อะไร
มาหากูดิ
ผมไม่มีช่องครับพี่
ไป
เออ
อยู่เชิญก่อนครับอยู่
รอพี่แป๊บ
โอ้โหเก่งใจ ช่วงนี้ให้เกียรติคนมากเลย นี่โอ้ยกบ
รอพี่แป๊บ
หวาดไปเลยมองไม่เห็น
มา
อะไรครับ ปลูกต้นกัญชาไว้เนี่ย
เล่นแม่งเลย
ต้นกัญชาเนี่ยอะไรเนี่ยต้นกัญชาวะเนี่ย ต้นกัญชาวะเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ฮะต้องกระชา
เหมือนว่ะ เออ
ไม่รู้เลยเนี่ย เอ้ยไม่เหมือนเลย
อลินแอบแอบชาร์จเลย
ต้นกัญชาวะเนี่ย
หาที่หาที่แอบชาร์จเลย โอ้โหใจเย็นใจเย็น
เมื่อวานไปดีกว่าอยากสนุกมั้งแล้ว
โอ้โห
Time to die
โอ้โหแม็กมัด
อีรถไฟดิเงี้ย
เออ
อลินเข้ากลับมาก่อนอลินมันอยู่ในป้อม เออเออ
อืม
มันเอากูเข้ามาอีกแล้ว
โอ้ย
ได้ไปดิ
โอ้โหอะไรวะ
โอ้โห ไปไหนนี่ฮะก
หมูดเลย
กูโดนอะไร
บอยแบนด์มึงรอดมาได้ไงวะ
บอยแบนด์มากเลย
เห็นเมื่อกี้นะ
บอยแบนด์มากเลยกู
บ่อยแบน
โหอลินมึงไม่รอเพื่อนเลยมึงไม่ได้หรอก
ผมแค่บังอยู่เฉย
เออเออ
ตีตีสู้ ตีสู้อลิน
ตายหน่อยครับ
กูช่วยมุดกูเสียว้าไปหนึ่งเลย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มัน โอ้ถ้ามึงตายนี่กูเสียใจนะเนี่ย
กิวตันคีฟ
โอ้ยโอ้ยกูตายแน่
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย เอ้ยแจ๋วอลินต้องงั้นดิวะอลินต้องงั้นดิวะ
ดิฟดิฟดิฟ
อลิน ต้องอย่างนั้นอลิน
ผมคือความหวัง
ความหวังแต่ไม่สามารถเป็นความหวัง
เรียกว่านี้มันอยู่
เฮ้ยยังไงเฮ้ย
เออ เอออีลิเชียนวะ เออ
ว่ามันตกอ่ะ
มาดิมาดิ
แทงเอาเปล่า
มาดิ
โหเฮีย
นึกแอบก่อน แอบก่อน
มาดิมาดิ
เอกกับบอยแบนด์
เจอตันเลยนะ ตันดิ
มาดิมาดิ
โอ้ยอย่างงี้ยังไงอ่ะ
มึงมาดิ เฮ้ย double
โอ้ยโซโลแวกอ่ะ ดับเบิลอ่ะ ไปดิ
โอ้ไม่ได้น่ะ
จัดตัวปลอมไหม
คาตาปอมันคาตาปอมัน
เย้ หนุกมากเลย
อุตาอุลืมนะอุตา
เดี๋ยวแก้นะ
มันแก้ละ
ตันนี้ตันนี้ โอ้โหไม่เอาละกลับดีฝ่า
เยอะจริง
รอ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 พี่กูเกมละ
อลินมีชาร์จอะอลินมีชาร์จอะ
อ๋อมีอยู่แล้ว
เต็มชาร์จนะ เอาดิ
โอ้
ไอ้เหี้ยกูรอดแล้ว
สามเลย
อลินโอ้โหอลินสวย
โอ้โหเสร็จแล้ว
โอ้ยจะหนีไปไหน ตามมาแล้ว
อื้อหือ
สัตว์เอ้ยตันไม่ถึง
กระสุนนึงก็แยกล่าง ไล่ฆ่ามันอ้าว
เฮ้ย
ฆ่าแม่งก็ได้
มันอยู่ไหนเรียนมา
ดิฟดิฟดิฟ
ไม่ทันแล้ว
เนี่ยมันน่าจะลงมาทางเนี้ย แล้วมันหายไปแล้ว แก้หวานมันดีกว่า
ล่างอ่ะเห็นปะที่มันหวาดอ่ะเล็กอยู่อ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอ้ยหวานส้มหมด
กบกบมาช่วยเลยเลย โอ้ยไม่ไหว
ดิฟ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 กูดิฟแล้ว
ดิฟ
โอเคโอเค
แทงตายแทงเฮียหนีเฮียวิ่งมาให้เร็ว
เฮ้ยยู
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่วิ่งไปทีละสามตัวเลย
ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น โอ้ เกิดมาโหดก็อย่างเงี้ยมีแต่คนอยากจะฆ่า
Okay. Okay.
มันเห็นว่ามึงจะแก้หวาดแทง
Yeah.
อ๋อ
อย่าอย่าอย่าใครถ้าจะผิด ไปกลางกลาง
นี่เขาเรียกว่าหลงทาง
เกี่ยวอะไรลงทางวะ
หลงตัวเอง
อ๋อ
นี่ไม่ช่วยแก้นะ
มุกวะ
มุกมุก
อะไรวะหลงทางกูงง
นอนเลยเว้ย
มึงเอาไปหมดเลยไหม
Your structures is under attack.
โอเคโอเค
มันได้ขวดแดงแล้วนะ
The Legion have destroyed a Hellborn
ทำเล่นไปแทง
นี่
tower.
ดูถูกมันได้เลย
กูออกไม่ได้เลยเนี่ยขวดแดงเนี่ย ต้องตังเยอะมากเลยถึงจะออกได้นะ
อืมออกไม่ได้เลยนะต้องคนโหดเท่านั้นนะ
ใช่ใช่แล้วบอลเท่าไหร่เนี่ย
ต่อต่อต่อ เดี๋ยวขวดแดงมาดิ
นี่เจอขวดเขียวกูไปหน่อยเป็นไง
ไหมอ่ะ
One of your structures is under attack.
อืม เดี๋ยวกูเข้าไปนะ
อืมอืม
จะแบบมีวาร์ปนะ
อืม
โอเคช่างมันช่างมัน
เฮ้ยพระจิ๊บ
เฮ้ยไม่ทัน
ไอสัตว์มึงดีนายทำไมวะ
สัตว์เลย
เออ
โอ้ยขวัญบินขวัญ
ขวานคนป่า
ไม่ต้องเถียงกันขอ
โอ้โห เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นวะ
เห็นยัง
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกูตัดมานา
โอเคตามนั้นโอ้โห
ก่อนเดี๋ยวก่อน
พรึบเลย
ป่าไว้ก่อน โอ้โห
อ๋อ
ต่อยว่าอยู่
One of your structures is under attack.
เฮ้ยว่าวแล้วว่ะ ตันเลย มาดิรอแล้วเออ
กูไม่ได้เลย
เดี๋ยวมันกลับเว้ยมันกลับเว้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตัวปลอม
โทษอะเมื่อกี้ตันว่าว
โอ้มีรูนเฮดไว้วิ่งเล่นครับ กูจะให้โยกดซะหน่อย หมดเวลาพอดีเลย
อะอะไรครับพี่อะไรครับ
ไก่ให้กดรูนเฮดหน่อยหมดเวลาพอดีเลย
Structures is under attack.
โอ้โห มึงก็เพิ่งพูดนะ
ตอนที่มึงจะบิงไปอะ
มาครับเพื่อน
กลับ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 
ตันก็ว่าว
รอก็ด้วยเลยเพื่อน
เจ็บเก่งเกินอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนโดน
ไม่โดนมีอันติให้อยู่ กลับไปเอาของเลย
ติ๊กงี้มันต้องมีอะไรแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเออยังไม่หวานเลย มันค้างคาใจ ไม่มีหวานส้มอ่ะต้องมาส่งอีก หวานส้มก็หมดด้วย
One of your structures is under attack.
ช่วยหน่อย สิ ถ้าจะออกแล้วก็ลาดลาดเลย
จะลาดอยู่นะ แต่มันทำไม่ได
เจอผมว่า
้
เจอผมว่าได้
ใจเย็นใจเย็น ล่างโอ้โห
แต่มันทำไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยใคร
ไปไกล
อะไรอะ
โอ้โห โอ้เจ็บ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 
ตัวไหนตัวจริงนะ
ไม่รู้สินะ ทุกวันนี้ยังงงๆเลย
พวกคว้างไปแล้ว
รอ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 
เฮ้ยใครอ่ะ
อารินโดนแล้ว
อุ้ย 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 มีสกิลไม่ทัน
โอ้โห เต็มที่เลยเพื่อน
เฮ้ยอิมมะเนี่ย
ล่า
เฮ้ยรู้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 โยโยเร็วโย
เจ็บสอง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห สวรรค์สวรรค์
อ๋อเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
โอ้โห
ไปต่อเลยมี double แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครวะ
วาดเลยดิ โอ้โหวางระเบิดเล่นพีบีอยู่เนี่ย
<laughs> คว้าไปแล้ว
โอ้โห คนนี้ก็อยากจะอิมให้เพื่อนอะไรเงี้ย
อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงอะไรมึงไปไกลดิ
ไอ้เนี่ยนักเลงยิบหายเลย
ไปไกลดิมึงกูคุมแบบนี้ <laughs> ดิฟมึนเลย
โอ้โหดิฟ
ดิฟมันมากอะพี่ชาย
ช่วยแล้วโธ่
โอ้ชาย
แทงไปไรอ่ะ
พี่ชายไม่ได้ขยับเลย
อลินอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ครับ
อลินกูยังอยู่บนอยู่เลย
อ๋อ
โหติดไม่ได้ ติดลมติดลมก็ติดลมติดไม่ได้
ได้
อลินมีวาร์ปไม่เป็นไร
ดิฟกู อะไรเสีย
Structures is under attack.
อันนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ใครวะเนี่ย
บอกกูมากกว่ามั้ง โอ้โห
เมื่อกี้ไอ้มูตุสัตว์ใบให้
เอ้ยรู้ดีว่ะรู้ดีว่ะ มึงแก้หวาดยังอ่ะแทง
หวานหายไปแล้ว
อืมแล้วมันเห็นได้ไงวะ
ไม่มี ไม่มีหวานส้ม
ไอ้ไผ่ซื้อซื้อวอร์ดฟ้ามาด้วยเดี๋ยวกูซื้อวอร์ดวอร์ดส้มโอเคปะ
โอเคอะ
นี่ซับคุยกันเอง
นัดกันมาครับ นี่แน่
ไม่ไหวแล้วอยากออกแล้วเชื่อไม่ไหวอะ
นี่แน่ เนี่ย เนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
นี่นี่นี่
อยากจบเกมแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อื้อหืออื้อหือ
นี่ไง นี่ไง
อ่ามุดไล่ทั้งหมดเลยเขาเครื่องอะ
เออไปปักวอร์ดวอร์ดไอ้นี่
โอ้ขอโทษครับ
นี่ไง นี่ไง
มันก็ขยันดีนะ
เขียนว่าดี
แกได้
อ้าวแย่งกันแล้ว
ตายคู่เว้ยโดนตานตายหมู่
โดนเบมอสเยือน เบมอสมาเยือน
อารินคนสำคัญนะอาริน
เอาให้ได้ดิ
มุด อ้าวนึกว่ามุดอยู่นู่น
ดูอย่าเพิ่งเข้าเลย
นี่นะโยนี่
เข้าเข้าลำบากเลยเนี่ย
มีบิงกันแล้ววะ พยายามไฟฉายให้โดนพวกตัวบิงอะบิงมอสอะไรพวกเนี้ย แทงก็พยายามสกิลสองบ่อยๆ
เอาตัวนี้ก่อนอ่ะ ยิงมันก่อนเลยเชื่อผมดิ
คลิปด้านมาก็สกิลสองเลย มันมีบิง
ไปไกลเด้ ไปไกลๆเด้
เพื่อน เฮ้ยมีเหลืองว่ะ
โอ้โห
มีเหลืองว่ะมุด จัดดิ
ตีไม่ทัน
โอ้ โอ้ no เรื่องวิ่งแล้วขอให้บอก
อะไรอะไรอะไร
ห้องเชียว เย้โอ้โห
อื้อหือ
เฮ้ยดีนาย ไม่ได้
ดีนายไม่ได้มึงเล่นเหมือนกูเลยแทง
<laughs>
กูกะดีนายเหมือนกันดีนายไม่ได้ไอ้เหี้ย
พวกเรามันชั่วร้าย
มันคือชีวิตจิตใจเว้ยไม่ได้ชั่วร้ายเว้ย
ชีวิตจิตใจ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเลยคอยดู
เบมอยกำลังบิงมาอีกหนึ่ง
เบมอส
สอง สาม
ไม่บิไม่บิงมาวะ
ไม่บิงว่ะ
งั้นเราบิงเถอะ เฮ้ยบิงเราบิง
ทิ้งไอ้มุดเว้ย โยโย่อยู่ใกล้กูนี่โย
อะไรวะ
ไปเร็ว
เออไปเว้ย
เอออ้า
เออ
ยังวิ่งทันอยู่
เออทันอยู่ทันอยู่ในแข่ง
ฝาก
ไปดิ
มีอะไรให้แข่งกัน
เสาเลย
ไปดิ ออกไป
ไม่แข่งว่ามึงอะ
มาดิมาดิ
ไปเลยเออ
มาดิเอ้ยหนีมุดเร็ว
น่าโยนไอ้ตัวเขียวใส่มุดอะให้มุดเกิด
หนีมุดเร็วหนีมุดเร็ว
ไอ้มุดไอ้มุดสู้อะ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้มุดสู้อะ
อะไรอะโหอะไร
ยอมแพ้แล้ว
ชนะกูโอ้ยแทงเรา
อะ
ดูของมึงแต่ละอย่างเลย
ด้วย
อะไรอะไร โอ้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 
โอ้โอ้ เที่ยวมาเกิดอะไรตอนนี้วะ
โอ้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 
อ๋อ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 
เย้
อ๋อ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  เดี๋ยวชาร์จแม่งเลย
เฮ้ย ช่วงนี้ประสบปัญหา คิวไม่ค่อยได้เลยว่ะ มือสั่นอีกแล้วว่ะโยม
ชักบ่อยไง
มือสั่นอีกแล้วว่ะ
วับไปบนเลยดิ
ได้ได้ได้ เราจะยอมตัดใจ
เบิ้ลดับเบิ้ลพี่พี่ดับเบิ้ลครับ
โอ้
มันอาจจะเรื่องแค่ไอ้เหี้ยบอกให้วับบนไอ้สัตว์
เอา จะไปเก็บ double
อ๋อโอเคขอโทษโทษโทษ
โอ
กูเห้มือนไส้ไงเมื่อกี้เหมือนไส้มึงไงมึงไม่ทำตามที่กูบอก
โอ
โทษโทษโทษมึงกดผิดด้วยแหละกูจะลองชักดูเผื่อตัวมันใหญ่ขึ้น
้ โอ้ โอ้
เราเล่นเราเล่นนิดหน่อย
double กู มีชงมีโชว์ ไอ้มึงไอ้มึง อ้าว ไปเว้ยเบมอสเว้ยโอ้โห
อยากมีเหลืองว่ะ
ต้อง
มุดได้กอดกระดูกยัง
ถอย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 
ยังไม่ได้นะ อารินด้วยโอ้โหอารินโหดจัดอะไล่ตบอะอารินไล่ตบอะโอ้โหอารินสามต่อหนึ่งมึงโหดไปแล้ว
ไปสู้กู
ใครอยากมานาหมดมั่ง
ผม
ทำไม
นี่มีแต่มานาอยู่
ผมครับ
ไม่ได้ถาม
ผมจะมาหมดครับ มึงถามเมื่อกี้ขยักบอกมาหมด
ถามฝั่งมัน
อ๋อไม่บอกอ่ะ
ไอ้มุดล็อกล็อกเซเลนให้หน่อยดิ
บอก บอกมันก็รู้เลย
มุดล็อกให้หน่อยล็อกเลยมุดล็อกเลยโปโน
ไปนึงไม่ถึง
มึงก็เดินออกไปสิ
แหม
ตรงนี้ก็ไม่ถึง
แหม
ตัวแท้งแหมทีเมื่อกี้วิ่งไล่ใหญ่เลยนะทีนี้ไม่กล้า
แหม ไปไปไปพวกมึงเดี๋ยวกูอยู่หลังเอง นี่ก็หลังเกิน
โอ้โห
โอ้ย โอ้โหกู ไม่ได้ขยับเลย
ขยับ
อ๋อขยับขยับ
ขยับ
ว้าล้มเหลว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นี่
มึงเจอกูไอ้สัตว์บางอัดมาหวานด้วย
โอ้โอ้โหโอ้โหครับโอ้โห
เดินเดิน
หน้าหน้าสะบัดเลย มันมาแล้ว
ก็อยากได้อ่ะเออมันก็ไม่ไรหรอกกูอยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ
นี่มันยังไงไม่รู้อ่ะมันเขียวน่าสดใสน่าเก็บจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบ
เออน่ะ
ดึงดูดดึงดูดตามากเลย
ขนาดนั้นเลย
ถ้าจะเก็บเป็นอะไรไม่ได้เอ๊ะ เอ๊ะ
กูลุ้นนะตัวขมิบตูดนะเมื่อกี้
มาทำไมมาทำไม
เดี๋ยวแพ้เพราะ
คิดว่าคิดว่าตัวใหญ่แล้ว
ไปไปบน
สดนะ
สดเหรอสดเหรออุ้ยอุ้ยสดตอนกู
เออพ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 อ
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะไอ้มุดเคยแพ้เพราะคองแล้วจำไม่ได้ไง
พอพี่ พี่พอพี่ พี่แล้วพอ
เฮ้ยผมเคยแพ้เพราะเพราะคองแล้วอะ ไม่เอาได้ปะ
จัดมันหน่อยจัดมันหน่อย
มันอคติแล้วอะ
ถึงมันตัวใหญ่แต่จิตใจมันสะอาดนะ
มุดมาบนเลย เราก็อยากเห็นคนบินได้
อยากเห็น
ชิลูคนบินได้
ฮีโร่บินได้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไปบอดฟ้ามีไหมเนี่ยไอ้ยบอด
ขออยู่ห่างๆอย่างห่วง
อยู่ที่คน
ๆเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เชลูเชลู
มันอันตีสองรอบ
มันไม่สามรอบเลย
กูตายแล้วอะ
โอ้โห
แทงตัวนี้ตัวนี้แทง
หืมตัวนี้กว่า
มีที่นี่ดีกว่า
อ้าว
อ้าวหายอะไรวะ
แปลวะ
แล้ว
ไอ้เหี้ย
skill กู cooldown เฉย
เมื่อกี้มึงเพิ่ง skill ไปอ่ะ เออมันไม่น่าจะบิงได้ด้วยโดนเลยนะ
โดน
ทำไงดีพวกเรากลับบ้านหรือยังไง
เอ๊ะเสียงรี
ดีเจน เมื่อกี้โดนนินจาแรงที่ผาย
ใคร เฮ้ยไปดิฟอะไรแถวนั้นมาน่ะ
เฮ้ยรอกูด้วย
ดิฟดิฟแถวนั้นน่ะ
ชิลูดิฟ
ดิฟดิฟไปเลยดิฟครับ
ดิฟ
ใจเย็นเพื่อน จะรีบไปไหน
เออใครจะตัดคลิปใครจะตัดคลิปใคร
ปาไปบนกัน
ใช่บอดบอดส้มว่ะ ไม่ซื้อเลยนะไม่ซื้อเลยนะ
ตัดมานะ เหมาครับ
แม่งชุดเดียวมากันหมดเลย
มึง
ปะ โอ้โหรักวนจังอยู่ไกลกันจังเลย
อยู่ใกล้แล้ว นี่ไง
เอาแม่งก่อนเลย เฮ้ยทำไงได้ให้กูไม่ตายอ่ะ
ทำไงดีนะ
เอ้ยรอดอยู่
โอ้ได้
กลับมาหน้า ผมไม่ใช่ว่า ไอ้หนุ่มรวยมานา เออโอ้โห ไม่ได้
โอ้โหพอดีแบบหินมันทุบมันแรงอะ
ยิงรัวครับ
โอ้โห ดูเสียงไง
ยิงรัวครับ
You can you can.
อืม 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 ขายครับขาย เฮ้ย โอ้โหกลัวของเจตายเลย
เหี้ย
ชนะแล้ว ยอมแล้ว
โจ๊ะ เอ้ยทุกมัน โจ๊ะ <laughs> ลาดลาดลาดป้อมเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยลาดไม่ได้
โอ้
วันนี้อย่าลืม